กระชาย อย่าลูก ก็ไม่ใช่ว่าจะอันนี้เลยนะ แต่ว่าแค่พยายามไง ถือสาบ้างบ่ถือสาบ้าง ลองปล่อยแล้ว เฮ้ย รู้สึกมันโล่ง บ่สนใจนะ เหมือนประมาณว่าคนที่เขาขีนเฮาซังเฮาน่ะ มันเป็นปัญหาของเขาเอง บ่ได้เกี่ยวกับเฮาเลย เฮาก็มีความสุขต่อไป เฮาบ่ได้สนใจนะ ถ้าคนใดที่แบบว่ามาแนะนำวินนี่ในทางที่ดี ใช้คำเว้าดีๆ วินนี่ฟังเด้พี่น้อง เป็นคนที่ฟังคนนะ แต่อยู่ดีๆ มาด่ามาก่อนเนาะ อยู่ซื่อก็มาด่าเฮา บ่ได้ฮู้จักกันนะ วินนี่ก็สิขึ้นใส่เด้ เป็นคนอารมณ์ร้อน ฮู้โตเจ้าของอยู่ mindset ใหม่แบบนี้บ่ มันก็รู้สึกว่า เออเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไอ้นี่มาเหมือนเพื่อมาสอนเราน่ะแหม แสดงว่าวินนี่น่ะเป็นคนใจฮ้อน แล้วเฮ็ดยูทูบมาแล้วมีจั่งซี้ มีคนขีน มีคนคอมเมนต์บ่ดีมา ถือซะว่าเป็นเฮ็ดให้เฮาฝึกจิตเฮาไปนำว่าเฮาเบิ่งใจเฮาว่าเฮาสั่นกี่ริกเตอร์ <laughs> จั่งซี้นะ แต่ถ้าวินนี่ปล่อยวางได้โดยการบ่ถือสาบ่โต้ตอบ วินนี่ชนะใจเจ้าของเด้พี่น้อง วินนี่ชนะใจตัวเองนะ
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มา ต้องรีบๆ หน่อย เดี๋ยวธานอสร้องไห้ ฉายาธานอสนะ โนอานะ โซเฟีย ฉายาจุนจิน ธานอส ไอ้มือเหล็ก ไอ้มือแดงอันนั้นนะ หนังเอียง พ่อเพิ่นยังไปสักจุนจินกับธานอสอยู่แขนเพิ่น แล้วก็สักรูปดอกบัว เพราะว่าตอนวินนี่ ตอนนั้นโนอาสิมาเกิดนะ วินนี่ฝันว่านางฟ้านะเหาะเอาโนอานะมาให้ โนอาอยู่ในดอกบัวใหญ่ๆ นะแหม อยู่ในดอกบัว เห็นแต่หัวจั่งซี้เลยนี่ เป็นผู้ชาย กระท้องโนอาเป็นผู้ชาย ฝันเนาะ พี่น้อง นี่เนาะ ขออนุญาตคน โนอา อุ้ย กระชาย อีก 11 วันก็บินแล้ว ห้างอีหยังที่มันเปิดใหม่ อยู่ย่านสุขุมวิท 33 นะ The M Square บ่ พอดีเลยอยู่ใกล้โรงแรมพวกนี้ <laughs> จะไปเลาะพอดีเลย วันที่ 1 มกราใช่ไหมที่มันเปิดตัวเนาะ ที่ห้างมันใกล้เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียมนะแหม ย่านสุขุม พร้อมพงษ์นะ กลับไทยครั้งนี้พักที่พร้อมพงษ์นะคะ สุขุมวิท 24 ที่เห็นหน้าใสๆนวลๆจั่งซี้นะพี่น้อง มันเป็นนำสีอยู่เด้อ ปรับแสงเอาจ้ะ ตัวจริงบ่ได้แบบ เดี๋ยวบัดสิไปเห็นตัวจริง <laughs> มันตัวจริงกับอยู่ในคลิปคือบ่คือกัน อันในคลิปคือผิวเนียนแต่แสงจ้า มันก็ปรับได้เนาะ ตัวจริงบ่ได้จั่งซี้เด้ วันนี้โนอาเป็นเด็กดีนะลูกนะ นอนรอมาม่า อย่าลูก แดด ตักน้ำ แซ่บไปเลย ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าล่ะ เอาปุ่นมาเช้าเลย ให้เขาใส่น่ะ หอม แดดพี่น้อง เห็ด เอาไปปิดม่านซะหลัง ปวดแก้วหรอก บักเขือเปื่อย ที่แรกว่าสิป่นปลาดุก แต่ว่ากินข้าวกับปิ้งเนื้อ ปิ้งซี้น <laughs> แซ่บครับ ก็เลยเปลี่ยนใจ ข้าวเที่ยงกินข้าวปุ้นดีกว่า ผักไทยหูด กินกับ กันจองเนาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะ มันก็ผักลวกเข้ากัน หอมมันน่ากินอ่ะ ลูกโดด มีแฮงว่ะ จัดจานให้มันน่ากินนะ วินี่ตัวติดแต่อาจารย์เคที อาจารย์บัณฑิต ครูฮันนี่ นี่แหละ สอนเกี่ยวกับความมั่งคั่ง เกี่ยวกับกฎจักรวาลนั่นแหละ วินี่งมงายพี่น้อง วินี่มักแต่ไม่รู้อะ รู้สึกว่าพลังคำพูด ความคิดและคำพูดของเขามันศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์สิทธิ์นะ อยากเปลี่ยนโปรแกรมชีวิตตัวเองใหม่ เนรมิตชีวิตตัวเองใหม่แบบ โดยการโปรแกรมจิต สร้างจิตใต้สำนึกใหม่ มันมีคีย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้อง มันมี เฮาต้องเรียนรู้เด้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นความรักเฮาก็เรียนรู้ ขนาดศาสนาเฮาก็ต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องเรียนรู้อะ ชีวิตเฮาถึงสิง่ายขึ้น เราถึงจะใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นนะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎ มันมีทริคดีๆ ของมันอยู่ เพราะฉะนั้นพลังความคิดกับคำพูดเฮานี่มันสำคัญ เมื่อก่อนไม่เคยรู้ แต่ตอนนี้รู้แล้ว บ่กล้าแม้แต่จะคิดลบกับเจ้าของอะ คิดในสิ่งบ่ดีนะ หมายถึงว่าบ่นนั่นบ่นนี่หรืออะไรก็ตามแต่นะ เปลี่ยน mindset ใหม่ คันเฮาฮู้ว่าเฮากำลังสิคิดลบว่า โอ๊ย แบบสมมุตินะ ยกตัวอย่าง <laughs> ทางบ้านขอแต่เงินแม่นบ่ มีแต่แบบอันนี้น่ะนะ ที่แรกก็เป็นอยากจ่มเด้นี่น่ะ เป็นอยากจะ โอ๊ย เพิ่งโอนให้ สิได้โอนอีกแล้วก็จ่มนะแหม บัดนี้ก็เปลี่ยนความคิดใหม่ โอ้ บ่จ่ม ยิ่งให้เรายิ่งจะได้จั่งซี้นะ ก็เหมือนเฮากำลัง เขาเอิ้นหยังกัน กำลังสิคิดลบ กำลังสิจ่ม กำลังสิอิหยังอยู่ในคนเดียวเฮาน่ะ ภายในของเฮาน่ะนะ ก็เปลี่ยน mindset ใหม่ คลิก เปลี่ยน โอ้ เดี๋ยวมันก็ได้กลับคืนมา จั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็ อะลาลาลา อยากลุกแล้วเนี่ย ถ้านอนอยากลุกแล้วเหรอลูก นั่น หาถุงก๊อบแก๊บให้เล่นก่อน เอาถุงมา ถือดีๆ นะ มันไม่มีขนมหรอกแม่ เททิ้งหมดแล้ว จับดีๆ นะ อยากซื้อหนังสือพลังคำพูดกับอาจารย์บัณฑิตค่ะ แพงนะหนังสืออะ สามเล่มนี่ 8,000 กว่าบาทนะ วินนี่บอกกับเจ้าของเด้ ตื่นขึ้นมา ฉันคือลูกจักรวาล จักรวาลสินำสิ่งดีๆ มาให้ฉันเสมอ ฉันเชื่อแบบนั้น ตอนนี้ ฉันกำลังรอรับ จักรวาลกำลังทำงานอยู่ ฉันสิรวย ฉันหยัง อ้าว มโนไปติล่ะ อย่าไปตัดอันนี้ว่า โอ๊ย มันสิเป็นไปได้เหรอ อย่าไปเหยียบเบรกตัวเองแบบนี้นะ ให้มโนไปเลย มโนไปเลยจ้ะ มันเป็นหลัก เขาพิสูจน์หลักวิทยาศาสตร์มาแล้วนะพี่น้อง พลังคำพูดเรามันมีพลังงานนะ แล้ว มันเป็นพลังงาน เรียนแล้วยิ่งสนุก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ วินนี่เป็นคนมัก เพิ่งมารู้ตัวเองว่าชอบพูดให้กำลังใจคน มักนะ หัว ไปรู้อะไรดีมาก็อยากจะมาแชร์ โอ้ มันเป็นจั่งซี้นี่เอง แบบว่า คีย์นี่ ความลับนี่แบบ เมื่อก่อนเฮาพลาดนะแหม เฮาพลาดกับชีวิตมาน่ะ บัดนี้เฮาเพิ่งมารู้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับนี่แหละ การกดอันพลังความคิดเฮานะ คิดดีชีวิตเปลี่ยนเลยนะ คิดลบนี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนไปในทางลบไง มันก็ม่วนน่ะ เฮ้ย ลูกเริ่มสิไห้แล้ว อย่ากินลูก อย่าไปกิน นาย นาย เอานี่ให้เลยมั้ง เดี๋ยวนี้เย็นขึ้นหลาย ดีแบบว่า ลองตั้งใจเจ้าของ สมมุติว่า <laughs> วินนี่เจอคอมเมนต์ออกแนวนั้นนะ เมื่อก่อนจะเป็นคนฮู้ในใจเจ้าของเลย เป็นคนใจร้อน ปากเร็ว แต่ตอนนี้อ่าน คือเจออหย่างแรงๆ มา ซ้อมใจเจ้าของว่าเจ้าของ เว้ย จุดแรงริกเตอร์ในใจเราเนี่ยมันจะสั่นขนาดไหน เออ เดี๋ยวนี้เริ่ม ถ้าเราไม่ไป สมมติว่ามีคนคอมเมนต์ให้เฮาแบบบ่ดีมาหรือด่าเฮามาจั่งซี้นะ มันก็เหมือนขยะนะแหม วินนี่จักสิไปโต้ตอบมันหยังเนาะ ก็บล็อกไป ก็บล็อกบ่สนใจ ก็ถือว่าเป็นกองขยะนะคะ เฮาไปหยิบมันขึ้นมา มันก็สิเปื้อนมือเฮา มันก็สิเหม็นแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก้าวข้าม ก้าวข้ามหรือเหยียบ อย่าไปเหยียบเลยอะ ก็คือแบบเหมือนก้าวข้าม หมายถึงว่า อันนี้คืออุปมาอุปไมยเอาเหมือนเฮาก้าวข้าม เฮาก็สิบ่เหม็นติดมานำน่ะนะ มันไปต่อปากต่อคำจั่งซี้นะ ก็สังเกตใจเจ้าของ แล้วก็ปล่อยผ่านนะ แบบว่า โอ้ เขาบ่ได้มารู้ดีในโตเฮาเท่าตัวเฮาเองดอก อันคนที่แบบว่ามาติมาอิหยัง มาว่า มาบูลลี่เฮาน่ะแหม ก็พยายามเรียนรู้ วินนี่คิดถือซะว่าเขาน่ะเป็นครูให้เฮาฝึกจิตใจเฮา ให้เฮาเป็นคนใจเย็นน่ะแหม วินนี่เป็นคนใจร้อนเด้ บ่สังเกตว่าเวลาเจอคอมเมนต์หยังมา วินนี่สิมักโพสต์ด่า เว้าใส่น่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มแบบปล่อยนะ ลองปล่อยลองเบิ่งนะ เออ มันก็รู้สึกว่ามันเบาเด้ มันเบาเด้พี่น้อง มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เด้ มีแต่คนบอกว่า อย่าไปถือสา บ่ต้องอันนี้ล่ะ ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน พี่น้อง ถ้าบ่เจอกับเจ้าของนี่มันสิบ่รู้เด้ มันพูดง่ายนะ แต่มันทำยาก แต่พอลองทำแล้ว เออว่ะ มันเป็นปัญหาของเขานะ คนที่เขาไม่ชอบเราอะ สิด่าอิหยังเฮาก็ แต่เฮาบ่รับสักอย่าง แม่นบ่ล่ะ บ่ต้องไปสนใจนะแม่ ก็คือบล็อกไป บ่ เหมือนอาจจะ hiding user จั่งซี้นะ ก็บ่สามารถมาเม้นในช่องวินนี่ได้อีกเนาะ อันใดที่มันเป็นขยะวินนี่ก็บ่อยากเก็บไว้น่ะนะ บ่โต้ตอบ แต่ว่าก็สิบล็อกหรืออิหยัง เพื่อความสบายใจเฮาน่ะแหม บ่ด่ากลับ บ่อิหยัง เพราะยิ่งเราไปด่ามันจะทำให้เราซวยไป ซวยแบบสิ่งบ่ดีมันสิเข้ามาหาเฮา ยิ่งไปด่า เข้าใจบ่ เหมือนคือจั่งกองขยะที่วินนี่เปรียบเทียบนั่นล่ะ กองขี้ว่าซะไป ลองไปเหยียบมันหรือว่าไปอันนี้มันน่ะ มันก็สิเหม็นติดโตมาน่ะแหม ก้าวผ่าน ก้าวข้าม เฮาก็ แม่นบ่ล่ะ มันก็สิบ่เหม็นติดโตเฮา เฮาก็ กล่องเสียง เวลาอ่านถามว่าโกรธไหมก็มีนะก็ซ้อมใจเจ้าของ ก็มีความโกรธได้แต่ว่าให้ด่าก็สิบ่คือเก่าแล้วนะก็คือแบบว่า ถือว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารเขาหาทางออกไม่เจอพี่น้อง คนที่แบบว่าหาด่าคนหรือว่าหาบูลลี่คนนะเขาน่าสงสารนะ ชีวิตมีแต่ความทุกข์นะบอกไปเลย สังเกตคนที่เขามีความสุขเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆออกมา ภายในเขามันดีไง ถ้าคนที่มักด่าคนมักอีหยังนะแสดงว่าชีวิตเขานี่สิมีเรื่องทุกข์ ใจหลายอย่าง เขาน่าสงสารเขาหาทางออกไม่เจอไอ้ยะ ขอโทษนะพี่น้อง น้องหลานหิวบ่ลูก เดี๋ยวซุ้มประเทศมาเลเซียมาเบิ่งกันสิว่าเธอพูดมากอีกแล้ว เพื่อมากกับสุดเนี่ยแถบ มาเลเซียที่เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษมาแล้วเขาว่าพี่นี่เว้ามากเว้าอันนี้นะแม่ แต่ว่ามุกบังมันก็เยอะแยะนะที่กินอย่างเดียวอะเนาะแต่ส่องวิธีมันออกบ้านๆมาแชร์มีอย่างกับเว้าสู่กันฟังนะ อันนี้คือเป็น สไตล์ของช่อง นัวฮัลโหล จ้ะมามามา พอละ ผ้าอ้อมกัดหัวมันจะดีดเข้าตา สิสุขสิทุกข์นี่มันอยู่นำความคิดเขาเองเนี่ย จากสถานการณ์ ลองทำตัวให้เหนืออยู่สถานการณ์สถานการณ์แบบไหนถ้าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มันเป็นทุกข์หรือมีคนมาด่าเราอย่างเงี้ยเราลองทำตัวลอยเหนือ สถานการณ์ขึ้นไปอีกโดยการที่บ่สนใจนะเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีมันโล่ง มันไม่ได้ทำง่ายๆนะมันต้องฝึกพี่น้องมันต้องฝึกเด้วิธีก็สิ ก็ไม่ใช่ว่าจะอันนี้เลยนะแต่ว่าพยายามไง ถือสาบ้างว่าถือสาบ้างร้องปล่อยแล้วเฮ้ยรู้สึกมันโล่ง บ่สนใจนะ เหมือนประมาณว่าคนที่เขาขีนเขาซังเขานะมันเป็นปัญหาของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเขาก็มีความสุขต่อไปเขาไม่ได้สนใจนะ ถ้าคนใดที่แบบว่ามา แนะนำวินีในทางที่ดีใส่คำบอกดีๆวินีฟังได้พี่น้องเป็นคนที่ฟังคนนะแต่อยู่ดีๆมาด่ามาก่อนเนาะอยู่ซื่อมาด่าเขาบ่ได้รู้จักกันนะวินีก็สิขึ้นใส่เด้เป็นคนอารมณ์ร้อนหูโตเจ้าของอยู่ ตอนนี้ก็เหมือนถือซะว่าเขาเป็นครู ฝึกให้เรามีจิตใจที่แข็งที่บ่ซาบ่อันนี้นะเหมือนมาฝึกให้เราแบบรู้จักปล่อยวางสิ่งบ่ดีบ่สนใจนะแหมถือว่าเป็นครูเฮาก็แล้วกันซี้นะ วินนี่เปลี่ยน mindset ใหม่แบบนี้เห็นบ่มันก็รู้สึกว่าเออเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันไอ้นี่มาเหมือนเพื่อมาสอนเราน่ะแหมแสดงว่าวินนี่น่ะเป็นคนใจร้อน แล้วเฮ็ด YouTube มาแล้วมีจั่งซี้มีคนขีนมีคนคอมเมนต์บ่ดีมาถือซะว่าเป็นเฮ็ดให้เฮาฝึกจิตเฮาไปนำว่าเฮาเบิ่งใจเฮาว่าเฮาสั่นกี่ริกเตอร์ <laughs> จั่งซี้นะ แต่ถ้าวินนี่ปล่อยวางได้โดยการบ่ถือสาบ่โต้ตอบวินนี่ชนะใจเจ้าของเด้พี่น้องวินนี่ชนะใจตัวเองนะมันเป็นผลดีสำหรับวินนี่นะอะเออจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปที่มาเฮ็ดให้เฮารู้จักเอาชนะใจตัวเองว่าต่อไปไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ่ได้อิ่มอยู่นัวบ๊ายบาย บ๊ายบาย